เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เรามาเล่นน้ำกันค่ะและเราก็จะไป
แม่อูมีอะไรจะให้ทุกคนทำ ไอริสเก็บหอยให้ได้สิบชิ้น เฌอเบ็ทยี่สิบ ออมเล็ตสามสิบ
หอยต้องหอยสวยไหม
ต้องสวยด้วย ทำได้ไหมไอริสทำได้ไหม เอาหอยอย่างนี้นะ เอาหอยแบบนี้ ของไอริสเอาหอยแบบนี้ ของเฌอเบ็ทเอาหอยแบบนี้
พี่เมย์ไปเอาหอยที่ตัวเองเก็บไว้
ไม่ได้
ไม่ได้พี่เมย์ขี้โกงไม่ได้
นี่หอยที่ไอริสต้องหาสีเหลือง ของเฌอเบ็ทยาวๆ ของออมเล็ตแบบนี้ ออมเล็ตสามสิบหอย ของเฌอเบ็ทยี่สิบหอย
ของหนูยังไงของหนูยัง
แม่อูไปดูตรงนั้น
แบบนี้
หนูหายังไง
ดิที่แม่อูไปดูตรงนั้นที่ออมเล็ตเก็บไว้
หนูหายังไง
นี่อันยาวๆ
พี่ไปหาเนี่ย
น้องน้องไอรีน น้องไอริส
อลิหาไหน
ยี่สิบ สิบ สิบหอย
อันไหนหาอันไหน
สีเหลือง
แล้วพี่ไปหานี้
ใช่
หนู
เฌอเบ็ทไปหามา ให้เวลา ไอริสมาหาหอยอันนี้เร็ว สีเหลืองๆเนี่ย เร็ว มีไหม ไอริสดู แบบเนี้ย หาให้แม่อูสิบ สิบชิ้น มีไหมคะ ไอริส ฮัลโหล ฮัลโหล ถ้าไอริสไม่หาทุกคนก็หมดสิทธิ์ไม่ได้คะแนน ต้องเกลี้ยกล่อมให้ไอริสทำยังไงก็ได้หาให้ครบ ต้องสวยๆด้วยนะ ออมเล็ตสามสิบชิ้น ต้องเนียน นุ่ม ไม่ขรุขระ โอเคไหมคะ
ที่สุดท้ายไม่มีหอยที่ไหน
นี่นะคะ ไอริสขา มาเร็ว หาหอยแบบนี้ให้แม่อูหน่อย สีเหลืองเนี่ย ใช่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 หรือเปล่า นี่แบบนี้มาดูเร็ว ไอริสมาเร็ว หาหอยให้แม่อูหน่อยเร็ว มาดูกันนะว่าไอริสเขาจะหาไหม ถ้าไม่ได้ ถ้าไอริสไม่ใช่แบบนี้ค่ะแบบนี้ แบบนี้มีไหม นี่เนี่ยมาดูเร็ว กลัวอะไร
มีเปลือกหอยมันมีหอยอยู่
ไหนขอดูหน่อย อยากดูอ่ะ
หนูลอยไปแล้ว
อุ้ยทำไมอ่ะ จะมีหอยเหรอ ไปหามา
มีหอย
ไม่ต้องกลัวหรอก ตัวเองน่ากลัวกว่าหอยอีก ไปเร็วไปหามา ใครหาไม่ได้ หมด แล้วถ้าใครหาได้ที่มีเป็นตัวอยู่ข้างในนะ ให้คะแนนเพิ่ม
เอา
ทำไมอ่ะ เขาจะไปหาได้เมื่อกี้อ่ะเขาบอก
เนี่ยอันนี้ยังไม่มีแม่อูว่ายังมีเนื้ออยู่เลยนะ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้มันมีอ่ะเพราะมันน้ำมันตื้นขึ้นใช่ไหมล่ะ
ใช่หรอ
เอ้ยเนี่ยน้ำมันลึกขึ้นอ่ะเอ้ยน้ำมันมาขึ้นอ่ะแต่อันนี้มันโดนพัดมาเนี่ย
อ่ะ เราเอาไปดองดีกว่า เราจะกิน
มันจะไม่มีตัวเลยลูกเปิดไปหลายอันละ
อ่ะ สรุปไม่มี เป็นอะไรคะ กลัว กลัวอะไรตัวเองตัวใหญ่กว่าหอยอีก ไม่หาหอยเหรอ ไม่หาหอยต้องขึ้นแล้วนะ ไม่เอาอ่ะ
หนูอยากหนูอยากหาสีเหลือง
ไม่ได้น้องไอริสหาสีเหลืองๆแบบนี้ เฌอเบ็ททำภารกิจไม่สำเร็จนะคะทุกคน แม่อูก็จะไม่ให้เขาลงไปเล่น แล้วจะให้เขาขึ้นไปอาบน้ำเลย ยี่สิบ
ๆไม่หาไม่หา
ตัว ไม่หาก็ไม่หาแล้วแต่เธอ ใช่ เดี๋ยวให้พ่อเอ็มมารับเลยนะ ไหนอ่ะ
มาตัวแรก
เอาใส่มือตัวเองดิ
ไม่เอา
ใส่มืออะไรมือแม่อ่ะ
ตัวที่สอง
อุ้ยไม่สวยเลย เอาสวยๆด้วย นี่สวยแบบนี้
ตัวที่สาม
เนี่ยแบบแม่อู้เนี่ย เออ อันที่สามสวย อันที่สอง
ตัวที่
ที่หนึ่งที่สองไม่สวยไม่เอา
ตัวที่สี่
เออ ตัวที่สี่อะไรได้สองเอง
ตัวที่สี่ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่สองเอง อันนี้ของแม่โอ
ตัวที่สาม
ออมเล็ตได้ยัง
ตัวที่สามตัวที่ สี่
อ่า ตัวที่สี่
ตัวที่
หายากหาเย็นเหลือเกิน
ห้า ตัวที่ หก
อ่า หกแล้ว
ตัวที่ เจ็ด
อ่า
ตัวที่
ตัวที่อะไร
แปด
โอเค
ตัวที่ เก้าเวียไปหัก
ไม่สวย
ตัวที่เก้า
เออ
ตัวที
อีกสิบเอ็ดตั่ว
ตัวที่สิบ
หอยเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆดู
ตัวที่สิบเอ็ดตัวที่สิบสอง
โอเค
ตัวที่สิบสาม ตัวที่สิบสี่
โอเค
ตัวที่ สิบห้า
โอเค
ตัวที่สิบหก ตัวที่สิบเจ็ด
โอเค มันหล่น
ตัวที่ สิบแปด
เออ
ตัวที่สิบเก้า
เออ
ตัวที่ ยี่สิบ
โอ้ บาโว เก่งมาก
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว สามสิบตัว
ลิจะหาไม่เจอเลย
ไอริสยังหาไม่ได้เลยนะ
แต่หนูช่วยแต่หนูช่วยลิหา
ไอริสไม่ไม่หา ไม่เอา ต้องให้ไอริสหา ออมเฌอเบ็ทแม่อุทิ้งแล้วนะ
ไม่เอา
เพราะว่าครบแล้ว
ไอ้เขาไม่เก่ง
ต้องเก่งอะน้องไอริสเก่งจะตาย เนี่ยบอกไอริสหาเร็ว ถ้าน้องไอริสไม่หาอดเล่นน้ำต้องขึ้นทุกคน โอเคไหมคะ โอเคไหมคะไอริส ไอริสขา ต้องหาให้แม่อู้หน่อย ไอริส หาหอยแบบนี้ให้แม่อู้หน่อยค่ะ บอกน้องดิ ทำไงก็ได้ ส่วนออมเล็ตก็ หาได้ครบสามสิบตัวหรือยัง ฮะ
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ ไหนนับให้ดูหน่อย นับให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โห จะเห็นไหมเนี่ย หอยหอมเล็ดเขานะคะ หอยใหญ่ แม่อู้ไม่เอาหอยแครงอ่ะ หอยแครงมีหอยแครงด้วย
รูปหัวใจ
หัวใจเหรอ เธอมีแฟนหรือยังออมเล็ต โอเคออมเล็ตชนะแล้วเหลือไอริสคนเดียวอ่ะทำไงดีนะอ้อม ไอริสไม่ยอมหาหอยเนี้ยสิบชิ้น
ไอ้หาเจอแล้วอันแรก
ไหน นี่ อุ้ยเก่งจังเลย ไหน ไหนให้แมวหนึ่งตัว โอ้โห โอเคออมเล็ต good job เอาละโอ้ยสองตัวแล้ว เย้
แล้วก็ไอตัวสีเหลือง
สองตัวแล้วอ่ะ
ไอตัวสีเหลืองอะไอตัวสีเหลือง
สีเหลืองอ่ะสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองเร็วๆสีเหลือง
สีเหลืองอยู่ไหนนะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า
อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า ให้น้องไอริสหา เอาสามตัวแล้วอุ้ยไม่ใช่อันนี้หินลูกอันนี้ <laughs> หอยกับหินมันต่างกันนะลูกนะ เอาหอยให้แม่อุ้นหน่อยเร็ว ตัวที่สองตัวที่สามเร็ว เต็มเลยลูก เต็มเลย ได้ไหมลูกได้ไหม โอ้ยโอ้ยเขาเขาเขาตุนไว้ด้วยนะในมือเขาอะ เขาตุนตุนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวอัวทิ้งก่อนเขาจะได้หาให้ครบสิบไหนมีเท่าไหร่คะ โอ้หล่นหมดเลยอ่ะหล่นหมดเลย
โอ้นี่อยู่นี่อันนี้อลิสเก็บอันนี้
หล่นหมดเลย ไม่ได้พี่อมเลช่วยน้องไม่ได้ ให้น้องเขาเก่งเองดิ
ลิสตรงนี้เต็มเลยลิส
ออมเล็ตอะแกล้งอะ สี่แล้วแล้วสี่แล้ว
ตัวนี้ก็มี
หาได้ไหมหอยเหลืองเต็มเลยนะคะทุกคน
แล้วก็ตัว อยู่ไหนเนาะเดี๋ยวพี่หา
มา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ลิสอยู่นี่
บาสไปเล่นตรงนั้นได้ไหม
แล้วก็อยู่นี่แล้วก็อยู่นี่
มันร้อน อยากขุดอะไรลูก
ไม่ได้ต้องคุยใหญ่
โอ้ยโอ้ยเออ ต้องสองคืนแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแล้วลูก เหลืออีกสี่เอง
เอฟเอฟนี่เอฟลิสเอฟ
โอ้ยเหลืออีกสาม
หยิบอะไรหยิบอันนี้
เหลืออีกสาม
อันนี้ แล้วก็หยิบอันนี้ด้วยหยิบอันนี้ด้วยหยิบไปสองอันนี้ด้วย
โอ้ย โอ้ย
หยิบ
เหลืออีกสามมากแล้วเร็ว
หยิบหยิบหยิบ
โอ้ยไอริสเก่งจังเลยลูก เอามาให้แม่อุ้นหน่อยเร็ว
ไม่มีที่ขุด
โอ้ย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 
ชนะแล้ว
เอ้ยเย้ชนะแล้วโอ้ยเก่งมากอ่า เก่งมากเลย ทุกคนเก่งมากอาจจะเบตไปเล่นน้ำได้ค่ะ
มันติด
ติดอะไร
หินอ่ะ
หินหนอไม่เป็นไรลูกปิดคลิปให้หน่อยค่ะเชเบตค่ะ
รีบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเฌอเบ็ท
บ๊ายบายค่ะไอริสบ๊ายบายค่ะ ยิ้มหวานยิ้มหวานน้องเล็บบ๊ายบายค่ะ อุ้ยน้ำหนาวไหมเนี่ย เย็นไหม
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้
ไม่เอาน้องไปไกลพอแล้วลูก
เมื่อกี้ไอริสวิ่งไปเองตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ เออบ๊ายบายค่ะ